สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับทุกคน วันนี้ มีการอัปเดตแพทใหม่นี่ครับ มีการอัปเดตนะครับ อัปเดตใหม่ ครบรอบ 6 ปีของ Garena ครับทุกคน นี่ครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมนะ ทุกคนผมเพิ่งเข้าเกมมานะครับ โอเคผมเพิ่งอัปเดตเสร็จนะครับ ก็ หน้าต่างก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ ก็เหมือนกับเซิร์ฟ Advance เลยนะครับ ใครที่เล่นเซิร์ฟ Advance อยู่ก็ ไม่ต้อง ตกใจนะครับ
Watch me go viral.
ก็ วันนี้มีการอัปเดต patch ใหม่ของ Garena นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูให้ทุกคนดูว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ก็มีการอัปเดตเปลี่ยน หน้าล็อบบี้ใหม่นะครับ ตามที่เห็นเลยทุกคนก็เป็นกล่องลอยอยู่ตรงนี้ครับ มีเลข6อยู่ข้างหลังนะครับ
Watch me go viral.
ก็ให้ทุกคนดูข้างหลังไว้นะครับว่าเป็นการอัปเดตแพทใหม่ของ Garena จริงๆ เพราะว่า มันครบรอบ 6 ปีแล้วนะครับ ครบรอบ 6 ปี นี่ก็เป็นเมนูหรือว่าเป็น หน้าต่างของกิจกรรมนะครับ ที่ GM ได้ปรับเปลี่ยนนะครับ ทาง Garena ได้ปรับเปลี่ยน ก็อยากบอกทุกคนว่า ปรับเปลี่ยนครั้งนี้ก็ แบบ ภาพกราฟิกแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า map เนาะ map ของ ในเกมอ่ะ มันจะสวยงามมากขึ้นเลยแล้วก็มี ก็ บอกให้ทุกคนรู้ว่า ต้นกล้วยอ่ะกลับมาอีกแล้วนะทุกคนต้นกล้วยกลับมาอีกแล้ว นะครับ อยู่ที่ริมเขื่อนนะครับ แล้วก็หมู่บ้านริมน้ำเนาะ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ผมจะมาบอกแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากการอัปเดตครั้งนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ มันจะย่อให้เล็กไปนะครับ แล้วก็เราสามารถรู้ว่าใคร on ใครไม่ on นะครับ ก็ นี่ก็จะเป็นเพื่อนเรานะครับ นี่ก็ ดูรูปโปรไฟล์เขาได้นะครับ นี่ ว่าเขาเป็นใครชื่ออะไรนะครับ
Watch me go viral.
เนาะแล้วก็ ต่อมา สิ่งที่สำคัญเลยก็คือนี่เลยนะครับ ปรับเปลี่ยนใหม่จากแนวตั้งเป็นแนวนอนเนาะ แบบนี้ก็จะสบายเนาะ ก็สะดวกสบายสำหรับคนที่เล่นนะครับ ก็ ต่อมาก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย
Watch me go viral.
ก็ตัวนี้นะครับ ก็ เปลี่ยนเหมือนกันจากแนวตั้งเป็นแนวนอนนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เหมือนเดิมแต่ว่า เอาจากตั้งมาเป็นนอนนะครับ ก็มาดู ตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนมาดูตัวนี้ตัว F นี้นะครับ ก็ นี่ครับเป็นการจัดอันดับนะครับ แล้วก็การเล่น แล้วก็ความสำเร็จมาดูนี่ ถ้าตัวนี้เปิดเมื่อไหร่ทุกคนเข้าไปดูเลยนะ ทุกคนเข้าไปดูเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการ พวก นักแข่งของนักแข่งเขานะ อันนี้ก็จะเป็นแรงของเรานะครับ แรงของเรา นี่ครับ นี่ก็จะเป็นแรงเป็นอันดับของเรานะครับ นี่ครับ เป็นอันดับของเรา แล้วก็ต่อมาก็คือ กิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่จะเข้ามาใหม่นะครับ ให้ทุกคนเข้ามาอัปเดตกันด้วยนะครับ อัปเดต เกมกันด้วยนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนมาดูกิจกรรมกันว่ามีอะไรบ้างที่เป็นของสายฟรีและสายเติมนะครับ โอเค เรามาดูกิจกรรมกันดีกว่านะครับ กิจกรรม ผมมารีวิวคร่าวๆนะ ผม ไว้คลิปหน้าผมจะมารีวิวแบบ เต็มคลิปให้ดูนะครับ ผมจะมารีวิวคร่าวๆนะ นี่จะเป็นกิจกรรมหน้านี่ครับ ตัวนี้ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ความสำเร็จนะครับ ระบบความสำเร็จของมันของ ก็นี่ก็จะเป็นหน้าต่างแล้วก็หน้าล็อบบี้ของ เกมนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Ice Wall นะครับ การมันเป็นเหมือนเครื่องผลิตอะทุกคน แล้วก็มันมาเป็นลูกเลยเนาะ จดหมายจากผู้พัฒนาเนาะเขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยนใหม่ของ iWall นะครับ ต่อมาก็จะเป็นนี่เลย ลูกซอง ใครที่ชอบเล่นลูกซองก็ ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ลูกซองก็ ปรับเปลี่ยนใหม่แล้วก็ แบบมันจะ nerf ลงหรือเปล่า หรือว่าเพิ่มความแรงขึ้นหรือเปล่า อัตราการยิงเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ต่อมานะครับ3กระบอกเนี้ย ทุกคนถ้าใครชอบเล่นกระบอกไหนก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนะ ว่า กระบอกนี้ ปืน3กระบอกเนี้ยมันจะโดน nerf หรือเปล่า หรือว่าปรับเปลี่ยนใหม่ให้แรงขึ้นนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นเกาะนะครับ เป็น map ของเรานั่นเอง เป็น map นะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นหน้าต่างแบบ การเล่นระบบต่างๆนะครับ เป็นโหมดต่างๆผมพูดผิดครับ เป็นโหมดต่างๆของ เกมนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ต่อมาก็จะเป็น นี่ครับ ก็จะอัปเดตตัวนี้เข้ามานะครับ Rampage นะครับ แล้วก็กิจกรรมอีกมากมายนะครับ ที่เข้ามา และที่สำคัญคือกิจกรรมตัวนี้เลยทุกคน กิจกรรม Free Fire X กับ Spider-Man ครับทุกคน นี่ก็จะเป็นท่าทางฟรีนะครับ ท่าทางฟรีสำหรับทุกคนเลยนะครับ โอ้ ท่าทางสำหรับทุกคนเลยนะ มันจะฟรีหรือไม่ฟรีก็ไปดูกันครับ ก็มี มันจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับทุกคน ก็มารีวิวคร่าวๆแค่นี้นะครับ ให้ทุกคนมาดูกันนะครับว่านี่จะเป็นของ GM ที่แจก น่าจะแจกเนาะ น่าจะแจกให้สายฟรีทุกคนนะครับ นี่ก็จะเป็นร่มนะครับ ร่ม แล้วก็กระเป๋า แล้วก็น่าจะเป็นโทเค็นเนาะ โทเค็นไว้เก็บไว้แลกของเนาะ แล้วก็มีนี่เลย เป็นกีตาร์นะครับ กีตาร์ไฟ มันจะเป็นอะไร มีดสั้นเนาะ โอเค แต่ว่าเป็นสกินกีตาร์ไง โอเคครับ ต่อมาก็มีคูปอง มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ โอเค ไม่ครับ ไม่สนใจ โอเคครับ ก็หมดแค่นี้นะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นกิจกรรมของ Free Fire X กับ Spider-Man นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นของแจกฟรีหรือไม่ฟรีก็ดูคร่าวๆแค่นี้พอนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปนะครับ